สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องเรื่อยเปื่อย Channel นะครับผมเหมือนเดิมเลยเดี๋ยววันนี้เราจะไปปักเบ็ดกันดีกว่า ในเมื่อมันตกไม่ได้ก็เดี๋ยวไปปักเบ็ดกันดูครับว่าได้ไหม เดี๋ยวไปชมกันของเราก็มีเบ็ดครับ
ครับผมอุปกรณ์เลย
แล้วก็เหยื่อครับผม เหยื่ออยู่ในนี้เลยครับ เดี๋ยวเราดำเนินกันเลยดีกว่าครับโอเคครับผมตรงนี้น่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนครับผมเรามาลองดูกันนะครับผมว่าจะได้ ปลาใหญ่ไหมครับ ครับผมเหยื่อแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะปักกันเลยนะครับ
นี่เราเกี่ยว
โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูตอนปักเสร็จกันเลยนะครับ นี่ครับผม ยังปักไม่เสร็จเลยครับ โดนแล้วหนึ่งตัวครับผมนี่ ตายแล้วตัวแรกของเราครับวันนี้ โดนแล้วครับ มาตัวแรกมาแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
ครับเพื่อน
นี่เราก็ทำการใส่เหยื่อใส่ปลาใส่เบ็ดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้รอสักพักครับผม ดูกันว่า จะมีปลาไหมเดี๋ยวรอมายามอีกสักแป๊บหนึ่งครับรอดูไปเรื่อยๆก่อน นี่เราก็ปักเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับผม ปักแล้ว นี่ครับโอ้ นี่เหยื่อไปซะแล้วครับ เดี๋ยว ประมาณสักอีกสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า มันมีปฏิกิริยาอะไรไหมครับผม โอเคครับเราก็ ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนั้นเดี๋ยวต่อไปเราก็รอไปยามครับเดี๋ยวรอเมื่อกี้ได้ตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวลองดูครับผมว่าได้อีกไหมเดี๋ยวเราสักประมาณ6 โมงครับ จะลองไปดูอีกที6 โมงกว่าๆ ครับผม
ลองยามกันดูครับผม
ติดตามกันต่อไป
เดี๋ยวถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันพรุ่งนี้เช้าอีกทีครับ ไป
ไปกันเลย หลังแรกยังเงียบอยู่เลยครับ <coughs> ไปรีบไปดูก่อนครับเริ่มมืดแล้วลืมพาไฟมาครับ หลังที่สองก็ยังเงียบอยู่ครับผม หลังที่สามก็ยังเงียบอยู่ครับมีเหยื่ออยู่ หลังที่สี่ก็ หลังที่สี่ติด อะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม เต่าครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นทันไหมครับไม่ได้ติดทีดีนะถ้าไม่ดีที่ไม่ติดนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆคืนนี้เราได้มาตัวหนึ่งครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผม จะไปดูอีกทีหนึ่งว่าจะได้เพิ่มไหมครับนี่สำหรับมาคืนนี้ครับเราได้ตัวแรกมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราไปดูกันต่อ
ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันว่า เบ็ดที่เราปักไว้นั้นจะได้หรือเปล่าครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เราก็มาถึงกันที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเริ่มดูกันเลยดีกว่า ไม่โดนนะครับ หลังแรก ไม่โดนครับผม หลุดน่าจะหลุดครับ หลังที่สองก็ไม่มีเหยื่อเหมือนกัน เหยื่อหมดนะครับ
ต่อไปครับเพื่อนๆ หลังนี้ก็เหยื่อหมดครับ ไม่ถูกเหยื่อเหมือนกัน โอ้หลังนี้เหมือนจะถูกครับผม โอ้นี่ครับโดนตัวหนึ่งแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม มาแล้วแต้มแรกมาแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับผมแต้มแรกมาแล้ว ไปดูครับ อันนี้เหยื่อเหลืออยู่เลยครับผม น่าจะต้องเปลี่ยนเป็นเหยื่อไส้เดือนครับไอ้นี่ ปลาไม่ค่อยกินครับตัวนี้ ครับผมนี่ก็10-20 คันนะครับ ติดตอนเช้านี่อีก1ตัวครับผม สรุปว่าวันนี้ได้2ตัวครับผม กับเบ็ด20 คันครับ ได้แล้วผมดูตัวก็โอเคอยู่ครับพอใช้ได้อยู่ครับผม เดี๋ยวเรากลับไปรวมกันที่บ้านกันดีกว่า
นี่ครับเพื่อนๆ ผลประกอบการที่ได้วันนี้ครับ2ตัวครับผม